นะแบรนด์นี้เขาใส่เทคโนโลยีตัวกล้องรอบคันเข้าไปด้วยนะครับ Mazda สามตัวนี้ก็ผ่อนมา เจ็ดพัน กว่าบาทฟรีดาวน์นะที่สำคัญนะครับเดือนละ ห้าพัน หกพัน เองลูกค้าครับแล้วไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะ หนึ่งพันสามร้อย โลเท่านั้นมันคุ้มเกินคุ้มครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าเต้นรถวอชัยคาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาร์ครับคลิปนี้ อี พี นี้ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับเต้นรถวรชัยคาร์หน่อยครับว่าเต็นท์ของเราเนี่ยขายรถแบบไหนนะครับเต็นท์ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนวันนี้ถ้าเกิดลูกค้าทุกท่านเนี่ยดูคลิปนี้แล้วอยากจะเดินทางมาซื้อรถสักคันหนึ่งจะเดินทางมายังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเส้นทางก่อนเลยแล้วกันเส้นทางที่จะเดินทางมาที่เต็นท์รถของเราเนี่ยยุ่งยากไหมผมบอกงี้เลยครับไม่มีคำว่ายุ่งยากเลยง่ายๆครับลูกค้าลองดูด้านหน้าเต็นท์ของเราก่อนด้านหน้าเต็นท์ของเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับฝั่งละสี่เลนนะสองฝั่งรวมกันเป็นแปดเลนเป็นถนนเมนถนนหลักของเพชรเกษมเลยครับไม่ต้องเข้าซอยไม่มีเข้าซอยนะฮะเลยผมไปหน่อยเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลวิชัยเวชสาขาอ้อมน้อยนะครับก่อนถึงก็จะเป็นปั๊มปตทนะก่อนปั๊มปตทก็จะเป็นซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสามสิบพิกัดของเราง่ายๆคือมุ่งหน้ามาจากเดอะมอลล์บางแคนะครับวิ่งเส้นไปนครปฐมวิ่งเพชรเกษมนี่แหละครับขับรถผ่านสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าพอท่านขับขึ้นสะพานข้ามสายห้ามาชิดขวาครับท่านจะมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเราแล้วพอกลับรถเสร็จปุ๊บมองหาป้ายวอชัยคาเหลืองๆเงี้ยมีป้ายที่เขียนว่าราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับวอชัยคาป้ายใหญ่ๆครับท่านเลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยการเดินทางไม่ยุ่งยากนะครับผมหรือจะให้ง่ายที่สุดให้ดีสุดคือลูกค้า search Google Map ครับพิมพ์คำว่ารถยนต์มือสองวรชัยคาร์ Google Map จะโชว์พิกัดของเราขึ้นมาทีเลยว่าของเราตั้งอยู่ตรงไหนสามารถขับตามทางได้เลยนะฮะมาดูรถกันหน่อยลืมบอกไปอีกสาขาหนึ่งขับเลยไปหน่อยครับอยู่ตรงแยกเทียนดัดนะครับไปตึกแถววรชัยคาอยู่ตรงสี่แยกเลยเหมือนกันติดถนนเพชรเกษมเหมือนกันมาดูหน้ารถกันหน่อยครับโอ้เมื่อคืนฝนตกนะไม่ได้เช็ดรถเนี่ยยังมีฝุ่นอยู่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ทีมงานมาเช็ดให้เรียบร้อยดูด้านหน้านะนี่จอดเรียงกันโอ้โหรถเยอะมากนี่เยอะมากนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานขับออกมาก่อนครับขอทางเดินหน่อยฮะ
เดี๋ยวจอดจะแข่งนี้เดี๋ยวคันนี้คันโน้นมาทางนี้คันโน้นนี้อ่าเดี๋ยวถ่ายยูทูบนะ
คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอจากคลิปแนะนำเต็นท์เราจะมารีวิวรถคันนี้ด้วยนะคันนี้สวยมากเลยอ่ะ Ford Ranger มีอะไรครับรถที่เต็นท์โอ้โหนี่ด้านขวามือนี่ประมาณยี่สิบกว่าคันสามสิบคันได้นะฮะรถมีทั้งรถเก๋งนะลูกค้าบางท่านอยากผ่อน เจ็ดพัน เนี่ย Mazda สามตัวนี้แนะนำได้นะครับ Mazda สามตัวนี้ก็ผ่อนมา เจ็ดพัน กว่าบาทฟรีดาวน์นะที่สำคัญนะครับรถของเราที่เห็นอยู่ในจอของท่านเนี่ยตรงนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะหลักเกณฑ์ของเราง่ายๆในการพิจารณาราคาครับเราจะทำให้ราคาที่เราขายต่ำกว่าราคาประเมินแบงค์ทุกคันเพื่อที่ว่าเวลาขายเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเงินดาวน์เลยจุกจิกกวนใจไม่ต้องเสียนะครับผ่อนอย่างเดียวซื้อรถไปผ่อนเดียวบางคันมีโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันก็มีนะครับเครดิตดีๆมาบอกอยากได้โปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวันแจ้งทีมงานได้เลยทีมงานเราก็จะส่งให้กับแบงก์สถาบันการเงินที่เขาให้โปรโมชั่นตัวนี้นะครับผมบางคนบางเจ้าบอกว่าอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆเราก็จะคัดสรรสถาบันการเงิน ที่ดอกเบี้ย rate ราคาถูกที่สุดให้ในเงื่อนไขของลูกค้านะครับคันนี้สีบรอนซ์เงิน Eco Sport นี่ฮะ Eco Sport นี่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเรารีวิวผ่านๆแล้วกันนะไม่ได้เจาะลึกมากนักนะครับแต่แค่ให้เห็นรถในเต็นท์เราว่ามีคันไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ Eco Sport เนี่ยป้ายแดงก็ เจ็ดแสน ปลายๆวันนี้มาขายราคา สามแสนกว่าบาทราคาแค่ครึ่งเดียวแต่คุณได้รถเหมือน SUV เลยอะแล้วรถสภาพใหม่ๆตัวนี้นี่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับลูกค้าผ่อนก็ประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทคันนี้ผ่อนได้เดือนละ ห้าพัน บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะฮะนี่เป็นรถที่อีโคคาร์ที่เทคโนโลยีล้ำที่สุดนะแล้วตัวรถทันสมัยสุดด้วยนิสสันโนตครับแบรนด์นิสสันอาจจะเป็นแบรนด์รองนะแต่ว่าเขาสามารถทำรูปร่างหน้าตารถแล้วราคารถออกมาได้น่าสนใจสามารถแข่งขันกับแบรนด์หลักได้นะแบรนด์นี้เขาใส่เทคโนโลยีตัวกล้องรอบคันเข้าไปด้วยนะคันนี้พอมาเป็นรถยนต์มือสองก็จะราคาถูกกว่าป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งครับแล้วคุณได้สภาพแบบนี้ด้วยนะน่าสนใจถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผมขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะตัวท็อปสุดนะครับถ้าลูกค้าสนใจไม่ต้องใช้เงินดาวน์คันนี้ยังว่างอยู่นะครับแนะนำคร่าวๆนะ Mazda สามตัวนี้เอ่อเป็นตัวที่ minor change จากโฉมแรกมาและเป็นตัวที่เหมือนจุดเปลี่ยนอะลูกค้าครับเหมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนเริ่มมาสนใจ Mazda สามกันมากขึ้นเพราะว่ารูปร่างหน้าตาดีไซน์ของเขา up level ขึ้นมาจากตัวโฉมแรกค่อนข้างเยอะตัวนี้ราคาเต้นคันนี้ราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คราคาหน่อยผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดผ่อนเดือนละเดือนละ ห้าพัน หกพัน เองลูกค้าครับแล้วไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก ตัว V ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทแล้วไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนสบายๆสองหกเก้า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเอาแบบชิลๆครับราคาถูกทุกคันและสภาพผมการันตีนะสวยทุกคันครับลูกค้าครับลองดูฝั่งนี้บ้างนะนี่ใช่หมดเลยนะเนี่ยใช่หมดเลยนี่ก็ อี เอ็กซ์ ก็ใช่หมดเลย Vellfire นี่ก็ใช่เอ้ยขอขอก่อนไปฝั่งนู้นขอขอคันนี้คันหนึ่งคันนี้น่าสนใจแต่ว่าผมมีไม่เยอะนะผมบอกก่อนน่าจะมีแค่คันเดียวแล้วมั้งเหลือแค่คันเดียวแล้วแล้วก็มี cab อีกคันหนึ่งตัวนี้น่าสนใจไงครับเป็นแบรนด์เชฟโรเล็กลูกค้าบางท่านบอกสงสัยเฮ้ยเชฟโรเล็กเนี่ยมันมันขายไม่ได้ราคาแล้วป่ะไฟแนนซ์ไม่เล่นเลยป่ะปัญหาอุปสรรคที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับลูกค้าครับคือไอ้คำว่าขายไม่ได้ราคาเพราะว่าแบรนด์เชฟโรเล็กเขาหยุดขายรถป้ายแดงแล้วนะฮะในระหว่างนี้เขาหยุดขายเนี่ยก็ใช่ว่าอนาคตเขาจะไม่กลับมาขายข้อดีคืออะไรในแบรนด์ที่เขาหยุดขายทำให้ราคาท้องตลาดของเชฟโรเล็กตัวนี้ราคาที่ควรจะเป็นมันไม่ใช่กลับกลายเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นครับข้อที่สองคือกลัวว่าไฟแนนซ์จะไม่จัดหรือเปล่ายังมีไฟแนนซ์จัดอยู่ครับยังรับปกติถ้าคุณซื้อรถกับสถานที่ประกอบการที่ธนาคารหรือสถาบันเชื่อถืออยู่อย่างเช่นรถคันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันนะครับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับตัวนี้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุด แอล ที แซด ยกสูงถ้าเป็นเมื่อก่อนในยามสถานการณ์ปกติที่เชฟโรเล็กเขายังจำหน่ายปกติอยู่คันนี้พี่คุยกันเลขสี่ไม่ได้ต้องคุยกันเลข ห้า ห้ากลางๆด้วย เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มันทำให้ลูกค้าที่กำลังมองหาเชฟโรเล็กอยู่เปลี่ยนใจไปมองหาแบรนด์อื่น แต่บางท่านผมอยากให้ลองคิดแบบนี้ครับ มันคือนาทีทองโอกาสทองเลยของคนที่กำลังตามหารถ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คุณสามารถจะจับต้องเชฟโรเล็กตัวนี้ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ เป็นตัวท็อปนะ สี่ ประตูออโต้คันนี้ในราคาแค่ สี่แสนกว่าบาท คือคุณสามารถซื้อได้ถูกลงแสนกว่าบาท มันคุ้มเกินคุ้มครับ คุ้มเกินคุ้มครับ ใครสนใจติดต่อได้คันนี้ยังว่างอยู่นะ เวลไฟคันนี้ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนลูกค้า ไมล์คันนี้วิ่งไม่ถึงแสนนี่คือรถเกรดที่เราเอามาขายนะครับ วิ่งไม่ถึงแสนแล้วผมมั่นใจว่าราคาผมแทบจะถูกที่สุดในท้องตลาด ถูกที่สุดในท้องตลาดเลยว่ะอย่าใช้คำว่าแทบเลย คันนี้นะผมขายหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน หนึ่งสองสามเก้า ไมล์วิ่งไม่ถึงแสนโล เวลไฟปีสิบสี่ราคาก็ว้าวแล้วแต่ลูกค้าครับไอ้ที่มันต้องว้าวจริงๆคือคุณภาพสภาพรถของคันนี้สวยจริงๆ สวยมากๆวิ่งไม่ถึงแสนโลและภายในใหม่มากนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนใครสนใจติดต่อเข้ามาเป็นคันๆไปนะครับอันนี้ อี เอ็กซ์ นะ อี เอ็กซ์ คันนี้ก็สวยผ่อน ห้าพัน กว่าบาท Revo อันนี้เกียร์ออโต้ด้วยป่ะ สองจุดสี่ ตัว E ปีเกียร์ธรรมดาเหรอเฮ้ยเกียร์ออโต้แล้วก็มีแต่คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับก็ใครสนใจรุ่นไหนทักมานะครับลูกค้าทักมาได้เลยคือเรามีอีกฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะอันนี้เราให้ดูคร่าวๆในฝั่งเดียวก่อนนะครับด้านหลังของเราก็มีศูนย์ service service รถให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเพราะของเรามีรับประกันหลังการขายรับประกันแบบรับประกันตัวเองรับประกันไม่ใช่จ้างบริษัทที่สามรับประกันนะเรารับประกันด้วยตัวเองรถทุกคันที่จะออกไปเนี่ยเราต้องทำการตรวจสอบตรวจคุณภาพก่อนว่าสามารถใช้งานได้ระยะยาวจริงไหมเพราะว่าถ้าเกิดขับออกไปแล้วแล้วเกิดปัญหาขึ้นมามันจะเกิดค่าใช้จ่ายเราจะทำไงจะต้องให้ลูกค้ารู้สึก happy และมั่นใจในตัวรถมากที่สุดแล้วก็ใช้รถแบบมีความสุขนะครับเราก็เลยต้องทำการตรวจสอบรถทุกคันให้ได้มาตรฐานทุกคันก่อนนะครับเนี่ยแถวหน้าตรงนี้ยังมีโน้ตอีกคันหนึ่งนะแล้วมี Civic ตัว เอฟ ซี ตัว อี แอล เลยตัวท็อปนะครับ Mazda สอง Skyactiv นี่ เอฟ ซี คันหนึ่งนะนี่คันนี้น่าสนใจครับขออนุญาตแนะนำอีกคันหนึ่ง Honda City เครื่องเทอร์โบแล้วนะคันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ S Turbo นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าครับน่าสนใจยังไงฮะคันนี้เลขไมล์วิ่งแค่ หนึ่งแสน ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้เลขไมล์วิ่งแค่ หนึ่งพันสามร้อย โลเท่านั้นเอามาจอดที่เต็นท์นะผมบอกทีมงานมึงอย่าขยับบ่อยเดี๋ยวเลขไมล์ขยับหนึ่งแสนเอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด โลลูกค้าครับมากลายเป็นรถยนต์มือสองแล้วพันกว่าโลลูกค้าไม่ต้องพูดถึงสภาพรถวิ่งพันกว่าโลรถคันนี้คือรถใหม่ป้ายแดงเลยครับแต่คุณสามารถซื้อรถในราคาประหยัดจากป้ายแดงเป็นแสนคันนี้ผมขาย สี่เก้าเก้า ลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดไม่บวกแวตใครสนใจเรียนเชิญสวยมากตัว หนึ่งจุดศูนย์ S คือเดิมทั้งคันอารมณ์เหมือนซื้อป้ายแดงไปขับเลยอีกคันหนึ่งฮะคันนี้นี่มีเข้ามาแล้วลูกค้าทุกท่านไม่ต้องตกใจนะรถคันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ Mazda สาม ตัว Skyactiv เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่จอดอยู่ในโชว์รูมเลยเป็นรถปี สอง พันยี่สิบ โมเดลนี้เพิ่งเปลี่ยนแล้วโมเดลนี้คือจอดเป็นโมเดลที่จอดขายอยู่ณปัจจุบันในโชว์รูมวันนี้มีที่วรชัยคาร์แล้วครับแล้วสีนี่นะเป็นสีพิเศษของ Mazda สาม ตัวท็อปเท่านั้นเป็นตัว เอส พี ตัวท็อปครับป้ายแดงล้านกว่าบาทล้านสองวันนี้คุณสามารถซื้อรถคุณภาพเดียวกับป้ายแดงแต่ราคาต่ำกว่าป้ายแดง สี่แสน บาทคันนี้ผมขาย แปดสามเก้า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดจากป้ายแดงไป สี่แสน กว่าบาทวันนี้คำว่าคุ้มนี่โคตรคุ้มแล้วคันนี้ใส่แม็กจัดทรงคือได้อารมณ์รถสปอร์ตเลยแต่งมาให้แล้วลูกค้าซื้อไปคือหล่อเลยแล้วแม็กตัวนี้เนี่ยมันเข้ากับสีรถมากๆเลยครับสีรถเป็นเทาแลมโบใช่ป่ะแม็กก็เป็นสีเทาแบบว่าเทาเข้มๆอ่ะสีมันจะตัดกันแบบให้ดูดุมากขึ้นสวยครับคันนี้สวยมากอันนี้ก็ใส่แม็กเข้าไปแต่งให้รถดูสวยขึ้นล็อกกระทะแล้วก็ไม่ให้ลูกค้านะครับล้อกระทะเอาออกทีนี้แล้วราคาก็ขายเท่าเดิมเลยทำไมผมไม่บวกกำไรไปด้วยก็ไม่เป็นไรครับเราขายกันแบบนี้เราให้ลูกค้าได้ของดีราคาถูกไปใช้นะครับและรถที่เราพูดมามีรับประกันหมดนะอย่างเช่นคันนี้รับประกันหนึ่งปีคันนี้รับประกันหกเดือนมีรับประกันหลังการขายหมดครับลูกค้าอยู่ที่อายุรถนะปีรถนะครับเราดูแลลูกค้าด้วยใจจริงๆและเราก็ service ลูกค้าด้วยใจจริงๆวันนี้นะครับเรามาทำคลิปวิดีโอเนี่ยแนะนำเต็นท์รถวรชัยคาร์ในเรื่องของคุณภาพรถราคารถพิกัดในการเดินทางผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะตอนนี้ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับถ้ายังไม่รู้จักอยากให้ลูกค้าทุกท่านรู้จักเรากันหน่อยฮะเต็นท์รถวรชัยคาร์ครับเป็นหนึ่งทางเลือกผมว่าไม่ไม่ดีที่สุดแต่ก็ไม่แพ้ใครเราพยายามคัดสรรนำสิ่งดีๆมาขายกับลูกค้าทุกท่านพร้อมทั้งโปรโมชั่นเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้สิ่งที่สุดไปใช้จริงๆและเราจะพยายามนำรถของเราคุณภาพดีมารีวิวทำเป็นคลิปวิดีโอนำเสนอท่านผ่านทางช่องทาง YouTube ให้มากที่สุดเท่าที่ทำให้ได้นะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านติดตามเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมและก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดติดตามเราด้วยนะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดไลค์และก็คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับว่าลูกค้าทุกท่านอยากได้รถอะไรรุ่นไหนนะครับเราจะนำมารีวิวให้ลูกค้าดูกันเยอะวันนี้ผมมั่นใจว่าเราขายของดีจริงๆและในราคาที่ลูกค้าทุกท่านต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดยังไงฝากไว้ด้วยครับกับเต็นท์รถวรชัยคาร์วันนี้ผมวีวรชัยคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับผม